วันนี้ก็อยู่ที่สนามพระเครื่องโคกสำโรงวัดแก้ววันพฤหัส <laughs> ได้นี่สังกัจจายน์ เนื้อเมฆพัดผสมเหล็กไหลของหลวงปู่อ่อนปู่อ่อนยันนสิริ ลูกศิษย์ของพระวิปัสสนาสายวัดป่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานี่ ผสมเหล็กไหลด้วย พระเครื่องที่ผสมเหล็กไหลและมีความน่าเชื่อถือว่าเป็นเหล็กไหลแท้ๆเลยก็คือพระเครื่องของหลวงปู่อ่อนนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมความน่าเชื่อถือตรงที่ว่าท่านเป็นพระสายวัดป่าวิปัสสนา เดินทางไปธุดงค์กับพวกหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยกับหลวงปู่เสาเนี่ยตั้งแต่สมัยท่านอายุยังไม่เยอะอย่างเงี้ยก็ได้เหล็กไหลขี้เหล็กไหลมาจากภูเขาควายซึ่งอยู่ประเทศลาวซึ่งเป็นภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ความเป็นอาถรรพ์ความเป็นอะไรที่ตามประวัติพระธุดงค์ก็จะไปเจออะไรดีๆที่ภูเขาควายเยอะนี่ท่านก็เก็บ เหล็กไหลมา แล้วก็ปีหนึ่งกว่า มีลูกศิษย์ลูกหาขอให้ท่านได้สร้างพระเครื่องให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้แบบอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทองท่านก็ได้สร้างพระสังฆจายผสมเหล็กไหลจากภูเขาควายของหลวงปู่อ่อน วัดนิโคธารามนี่จังหวัดอุดรธานีลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นสายวัดป่าสายวัดป่า อันนี้ก็ ยังไม่แพงนะแต่ของไม่ค่อยมีนะตั้งแต่ผมเล่นมาผมเพิ่งได้เป็นองค์ที่สองแต่เห็นองค์ที่สาม องค์แรกผมได้มาผมขายไปองค์ที่สองซื้อเขาไม่ได้เขาจะเอาพันกว่าบาท ซื้อเขาไม่ได้ เราเคยขายได้แค่1,000เงี้ยแต่เขาจะเอาพันกว่ามันเกินที่เราเคยขาย ไม่แพงครับพันนิดๆพอไม่แพงพันนิดๆพอ พระสังฆจายผสมเหล็กไหลหลวงปู่อ่อนวัดนิโคตปี17ครับอันนี้เป็นแพพิมพ์แปะยิ้มใหญ่มันมีเล็กด้วยนะเล็กขนาดครึ่งองค์ท่านเนี่ยแต่นี่คือใหญ่ วันนี้ก็ได้หลายชิ้นอยู่นะเมฆพัดก็ได้หลวงพ่ออีเป็นพระปิดตาดูง่ายดี พระปิดตาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ24กว่า แล้วก็ได้ พ่อท่านลีวัดอโศกราม เป็นพิมพ์นิยมเขาเรียกพิมพ์นิยมก้างปลา แต่ตรงข้างใบโพท่านอ่ะใบโพทางข้างๆตัวยันอ่ะมันจะมีเส้นแตกๆๆๆนี่เขาเรียกว่าพิมพ์ก้างปลา ถ้าสมมุติว่าพิมพ์ธรรมดาสวยสวยเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ 3,000 อันนี้ก็ต้องมี 4,000 ก็ขยับไปอีกหนึ่งช็อตก็เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ก้างปลาอันนี้ดูง่ายหน้าใหญ่ <laughs> ดูง่ายหน้าใหญ่แล้วก็ได้พระเครื่องอีกองค์หนึ่งนี่เอามาห้อยเลย เป็นพระสมกอพิมพ์กลางนะครับพระสมกอพิมพ์กลางพระพวกนี้มันเป็นพระที่เราไม่สามารถจะตีเก๋แท้ได้เราต้องขายตามชอบอ่ะ คือพระที่ต้องให้พวก เซียนระดับ ประเทศมาตีให้ว่าถ้าแท้ก็ขายได้ราคาถ้าไม่แท้ก็ขายไม่ได้ราคาแค่นั้นเองเราซื้อขายสายกันตามชอบนะซื้อขายกันตามชอบแต่ดูให้แท้แค่นั้นแหละเพราะพระสมกรเนี่ยเขามีหลายกุ มีหลายกุมีหลายวันนะเขาก็จะเล่นกันพิมพ์ของวัดกุวัดพิกุลกุวัดบรมธาตุถ้าเป็นพิมพ์ของกุอื่นขึ้นที่ตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะเล่นกันที่ไม่แพงมากไปชมเนื้อหากันพระสมกรพิมพ์กลางองค์นี้เนื้อจัดจริงเนื้อจัดเราเล่นเนื้อจัดจัดแล้วพิมพ์ไม่เดือไม่ด่ามีอะไรที่ดูแล้วแท้แน่นอนไปชมกัน พระสังกัจจายน์หลวงปู่อ่อนวัดนิโคธารามหรือวัดนิโคธแล้วแต่คนจะเรียกเนาะพิมพ์แปะยิ้มใหญ่ผสมเหล็กไหลภูเขาควาย โอ้ดูง่ายจริงๆมีปีมีลานนี้ยิ่งดูง่ายปีลานเฉยนะไม่ได้แตกนะ นี่ มาส่องดูเนื้อหาความสวยงาม ปึ๊บปึ๊บโอ้ยดูผิวพรรณดูร่องน้ำนี่จ๋าๆเลย ยิ่งมีร่องน้ำเยอะยิ่งชัดเจนดูไอ้เมฆพัดหลวงปู่อี อันนี้พระปิดตาเมฆพัดปู่อีดูความเก่า ความเก่า แห้งซีดทั้งคู่อ่ะแห้งซีดทั้งคู่ นี่ ดูนะเวลาเราดูพระแท้ เส้นประกบพิมพ์เป็นหุ่นเทียนเขาจะไม่ค่อยตรงกันหรอกสังเกตดูถ้ามีอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายอ่ะ มีอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายเส้นประกบพิมพ์มันจะไม่ค่อยตรงกัน อันนี้ล้ำออกมานี่เห็นไหม นี่ดูง่ายครับ พระสังกัจจายน์หลวงปู่อ่อนญาณสิริศิษย์สายวัดป่าหลวงปู่มั่นนี่ น่ารักครับ ใครอยากเอาไปใช้พุทธคุณเป็นพระที่ คนอื่นสร้างว่าพระเด็กไหลนี่ผมยังไม่นั่นเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นสายวัดป่านี่ 100% ผสมเหล็กไหลตัวจริงแน่นอนจากภูเขาควาย มาชมไอ้พระปิดตาหลวงปู่อี พระปิดตาหลวงปู่อีมันเนื้อยุบยับยุบยับดูเส้นประกบพิมพ์ เส้นประกบพิมพ์นี่รอยช่อชนวนอยู่ตรงนี้เนี่ย รอยช่อชนวนฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนี้ ดูง่ายดี ดูง่ายดีพระปิดตาหลวงปู่อีสัตหีบครับ ใครอยากได้พระแท้ๆจ๋าๆเอาไปใช้นี่ จัดการได้เลยครับจัดการได้เลยพระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงปู่อี แล้วก็มาดู <coughs> พ่อลีวัดอโศการาม พ่อลีวัดอโศการาม พิมพ์ใบโพ สนามพระวัดแก้วเนี่ยก็พอได้ของนะพอได้ของเขามีคนจากหลายพื้นที่ เดินทางมาตรงนี้ใช้แป้งเจิมบ้างไม่รู้นะ <laughs> นี่เขาจะมีแบบเส้นแตกๆๆอยู่ทางข้างนี่เขาเรียกว่าก้างปลา แล้วองอื่นไอ้ปกติมันจะไม่มีไง ปกติมันจะไม่มี ปึ๊บ ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ถือว่าสวยอยู่นะ ปี 2500 นี่นิยมก้างปลา สวยอยู่ครับ วิธีการดูง่ายๆดูให้งานเรียบร้อยแล้วก็พระเขามีความเก่า60 กว่าปีเนี่ยตรงขอบตรงนี้มันจะเหมือนตรงกลางจะเป็นยุบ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 เป็นเองเอง เป็นเองเองเป็นเองเอง เป็นแอ่งๆตรงกลางยุบยุบเป็นแอ่งแล้วมีเส้นประกบพิมพ์ เส้นประกบพิมพ์เนี่ยมันล้นมานี่ล้นมานี่เห็นไหมเส้นประกบพิมพ์อ่ะเขามีพระเป็น ประกบนะพระประกบ แล้วจะตรงนี้จะตุมๆเป็นเต่าๆตรงนี้จะยุบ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 จะโค้งโค้งอ่ะถ้าเอาน้ำใส่นี่เป็นน้ำเลยเป็นสระน้ำรอบนี่เลย ดูเนื้อหาแล้วก็พระพลีร้อยทั้งร้อยมันจะมีแร่ เขาเรียกว่าแร่แบบพระกุเต่าทุเรียนอ่ะ จะผุดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจะผุดขึ้นมา ตอนนี้หาเราดูยังไงให้มันเก่าไว้ให้มันเก่าแล้วก็พิมพ์เพิ่ม เรียบร้อยสะอาดสะอ้านตา องค์นี้สวยครับองค์นี้สวย องค์นี้สวย แม่ใครอยากได้เอาไปใช้ก็ ติดตามได้ติดตามได้พ่อลีใบโพ สวยอันนี้สวยถือว่าสวยนะ อันนี้ถือว่าสวยแล้วก็คือดูง่ายด้วยดิ ดูง่ายด้วย นี่พ่อลีวัดอโศการาม มาชมพระพิเศษ พระพิเศษครับนี่คือพระพิเศษพระซุ้มกอ ซุ้มกอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ซุ้มกอพิมพ์กลางพิมพ์กลางตื้นอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์กลางตื้น มาส่องดูเนื้อหากัน ห้องนี้เนื้อจัดจ้านมากครับเราเล่นพระซุ้มกอต้องเล่นแบบจัดๆอย่างเงี้ยจัดๆอย่างเงี้ยเห็นไหม นะไอ้จุดจุดจุดแดงๆคือแร่ดอกมะขามแล้วก็มี คราบกั่วคราบดินเป็นฝ้าๆพวกนี้ฝังแน่น ฝังแน่นมากๆนะฝังแน่นมากๆไอ้คราบดำๆพวกนี้คือรา คราบดำอยู่ใต้ผิวอะอยู่ใต้ผิว โอ้เนื้อหาจัดจริงๆเนื้อหาจัดจริงๆครับ อย่างนี้ อย่างนี้แท้แน่นอนแต่ว่าทางสมาคมใหญ่เขาจะยอมรับกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าพระเขาขึ้นหลายกุผิดพิมพ์นิดนึง คือทางสมาคมใหญ่อะพระ บางทีเขาเล่นพิมพ์เล่นเนื้อผิดพิมพ์เขานิดนึงเขาก็ตีเก๊เลยไม่ใช่ตีเก๊ตีคัดออกเลย ตีคัดออก พระเขามีหลายกุอะมีหลายกุ นี่อย่างนี้เราไม่ต้องแพงมากเราก็ซื้อหาได้ นี่แร่ดอกมะขามความเป็นธรรมชาติคาบกุงคาบกุ คาบกุดูข้างสิ นี่รอยปาดเก่ารอยปาดตั้งแต่ตอน ทำพระ มันจะมีรอยฝนด้วยนะฝนทำยาหรือเปล่าเนี่ยฝนนิดนิดฝนนิดนิด มีรอยฝนนี่นี่นี่เห็นไหมรอยฝนหรือรอยขูดขีดอะไรไม่รู้นะ นี่ เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลกันหน่อยนะครับหาข้อมูลกันหน่อยพระพวกนี้มันต้องมีข้อมูลนะ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์กลางตื้นเห็นไหมพิมพ์กลางตื้นพิมพ์ตื้นเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพิมพ์เดียวกันเลยเห็นไหมเส้นขอบตรงนี้จะนูนนูน จะนูนแล้วก็เล็กลง จะเล็กลงแล้วมานูนตรงนี้มานูนตรงนี้ นี่เล็ก วรรณะเนื้อหานี่เป็นเนื้อหา แบบเดียวกันเลย <laughs> แบบเดียวกันเลยแล้วก็เป็นพิมพ์เดียวกันด้วย มาดูองค์อื่นบ้างนะ นี่เห็นไหมเนื้อหาจัดจ้าน เนื้อหาจัดจัดจ้านจ้าน ปึ๊บปึ๊บพิมพ์กลางตื้น พิมพ์กลางตื้น นี่ก็พิมพ์คล้ายๆกันนะนี่ก็พิมพ์คล้ายๆกัน นี่พิมพ์เดียวกันเลยเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลย ดูจากเส้นซุ้มอ่ะเป็นพิมพ์เดียวกัน เนี่ยอย่างเงี้ย ดูที่เขาประมูลกัน จบไปเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้5,000มาดูองค์นี้หน่อยเนื้อเหมือนกันพิมพ์เนื้ออะไรเหมือนกันเลยอันนี้ องค์นี้มันเป็น guideline นะครับ guideline สำหรับ ดูข้อมูล อันนี้ก็5,000ไป ดูหลัง โอ้โห นี่เขาเรียกว่ากุอะไรนะ กุหน้าศูนย์ กุหน้าศูนย์พิมพ์กลาง ดูองค์ใหม่ มาส่องของเราต่อดีกว่า ความมันความสะใจ พระซุ้มกอพิมพ์กลางแต่ไม่รู้กุไหนนะ ไม่รู้กุไหนหรอกรู้แค่ว่าแท้แค่นั้นเนี่ย เนื้อหานี่จัดจริงๆดูข้างสิรอยปาดสับเป็นโพรงเลย พวกนี้เนื้อแก่งครับเนื้อแก่ง ผมเคยได้อะไรนะมาพระ อะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเนื้อเขาจะเหมือนกระเบื้องเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกระเบื้องเลย ถ้ามีแบบ เป็นกระจกกระเบื้องวางเนี่ยดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอย่างเงี้ย เนื้อเป็นกระเบื้องพวกนี้เนื้อแน่นเนื้อแก่งเนี่ยเนื้อแน่นเนื้อแก่งเดี๋ยวจะหา ไม่รู้วางไว้ตรงไหน เดี๋ยวเราจะหาไม่เจอเนาะเดี๋ยวเราจะหาไม่เจอ ปึ๊บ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 โอ้โห เนื้อจัดจริงๆครับ เนื้อจัดจริงๆครับอ่ะ วันนี้ จากไปด้วย พระลีวัดอโศการามกับ พระ เนื้อเมฆพัดผสมเหล็กไหลหลวงปู่อ่อน จากภูเขาควาย สวัสดีครับ พระเหล็กไหลเมฆพัดหลวงปู่อ่อน ชอบมากๆ <laughs> อันนี้ผมได้เป็นองค์ที่สองแต่เล่นมาได้เป็นองค์ที่สองไม่ใช่หาง่ายนะหายากเหมือนกันฮะหายากเหมือนกันราคาก็ไม่แพงหรอก1,000พันนิดๆเดี๋ยวแล้วแต่คนซื้อได้ นี่ชอบนี่อีกองค์ พ่อลี <laughs> ใบโพพิมพ์นิยมก้างปลา ซุ้มกอพิมพ์กลางไม่รู้โก ดูให้แท้ไว้ดูให้แท้ไว้ต่อให้มือใหญ่บอกไม่แท้ก็ช่างเราก็เล่นในกลุ่มที่เราดูแท้กัน นี่ พ่ออีสัตหีบ <laughs> เดี๋ยวจะเอาซุ้มกอมาใส่กรอบ ใส่กรอบห้อยขึ้นคอหน่อยดินี่ ใส่กรอบใส่กรอบก่อน ปึ๊บนี่แล้วก็สร้อยสร้อยสร้อย สร้อย แขวนเดี่ยวได้เลย พระซุ้มกอ รอไปก่อน <laughs> เราซื้อขายตามชอบนะเพราะพระไอ้หลักๆนะสมเด็จซุ้มกอหรืออะไรเนี่ยที่ว่าเป็นพระที่เราไม่สามารถตัดสินเกแท้ได้ตัวเองอย่างสมเด็จเนี่ยเนื้อถึงยุคเนื้อเขามวลสารอะไรมีครบหมดผิดพิมพ์นิดเดียวเขาก็ตีเกแล้วครับ เพื่อมันเป็นพิมพ์ชาวบ้านพิมพ์อะไรของเขาสมัยก่อนก็ไม่มีใครเกิดทันนะเขาเล่นกันอย่างนี้ก็เล่นตามเข้าไป นี่ซุ้มกอ แขวนเลย แขวนเลยแขวนเดียวแขวนเดียวเลยนี่เอานาโดนเข้าไปข้างใน นาโดนเข้าไปข้างในนี่ แขวนออกหน้าเลยโอ้โห สวย สวยโชว์ได้ทุกที่ใครขอส่องหนึ่งเนื้อจัดๆไม่อายใครครับสวัสดีครับ